เรารู้ไหมฮะว่าสิ่งที่เราถนัดเนี่ยเราสามารถสร้างรายได้หลักแสนหลักล้านกับมันเลยทีเดียวนะครับ วันนี้นะครับอยู่กับน้องคนหนึ่งนะฮะอ่า เป็นคู่สามีภรรยานะฮะแต่วันนี้ภรรยาเขาไม่ได้มานะฮะเลยมาสัมภาษณ์น้องถึง วิธีการสร้างรายได้หลักแสนนะฮะตอนนี้ก็น่าจะ กำลัง ตั้งเป้าไปที่หลักล้าน นะฮะต่อเดือน กับงานที่ทำนะครับ งานที่ทำเนี่ยคืองานอะไรนะพอดีน้องเขาเป็นเจ้าของร้านกาแฟ แล้วก็ร้านชานะฮะวันนี้น้องเขา ได้สร้างบางสิ่งบางอย่างคือเอาสูตรชาต่างๆเนี่ยนะครับมารวมเป็นวิดีโอออนไลน์นะฮะและก็เอามาขายแบบเป็นวิดีโอออนไลน์นะฮะสร้างรายได้หลัก เรียกได้ว่าหลัก แสนต่อเดือนแล้วนะฮะตอนนี้ก็แตะไปที่ สองแสน บาทเนาะทำแค่ประมาณเดือนเดียวไม่ถึงเดือนนะฮะเดี๋ยวขอเชิญพบกับน้องน้องเอ๋นะฮะน้องเอ๋เอกลักษณ์นะครับ
สวัสดีครับ
อันนี้น้องเอ๋นะครับสร้างรายได้จากสูตรชา
สูตรชา ชานม
ชานมนะฮะที่ขายอยู่เนี่ย
ใช่ครับ
ตอนนี้น้องเอ๋ทำยังไงบ้างนะฮะเดี๋ยวเล่าให้เพื่อนๆฟังหน่อย
ตอนนี้ก็จะทำเป็นคลาสอะครับ คลาส คลาสสอนออนไลน์
อืมโดยการที่เอาสูตรชานมที่เราขายอยู่ปัจจุบันตอนนี้ต้องต้องถามก่อนน้องเอ๋เป็นเจ้าของสูตรเป็นเจ้าของร้านชานม
ก็จะมี ใช่ครับ ใช่ครับ เป็นเจ้าของเองครับ
เป็นเจ้าของเองนะฮะแล้ววันนี้เศรษฐกิจก็เรียกว่าโควิดคนออกมาซื้อชา
ใช่ ซื้อหน้าร้านน้อยลง
น้อยลงน้องเอ๋ก็เลยคิดใหม่ว่าเอ๊ะเราจะเอาวิชาที่เรามีอยู่เนี่ย
ใช่ครับ
มาแปลเป็นมาต่อยอดเป็น
มาต่อยอด
ทำสูตรออนไลน์
ใช่ครับ
ก็โดยการที่ถ่ายวิดีโอสูตรชานมต่างๆของเรา
ใช่ครับ
ซึ่งสอนทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลย ก็สูตรเดียวกันกับที่ขายหน้าร้านเลยครับ
อืมนะฮะ
ก็สอนทั้งหมด สี่สิบ สูตร
สุดยอดน้องเอ๋นะฮะกับน้องพิมพ์นะฮะไม่น้องพิมพ์ไม่ได้มานะฮะ
ครับ
เอาสูตรชานมที่ตัวเองมีอยู่ประมาณเกือบสี่สิบสูตรนะฮะเอามาอัดวิดีโอ
ใช่ครับ
แล้วก็ทำเป็นคอร์สออนไลน์
ใช่ครับ
แล้วก็ขาย สำหรับใครที่ สนใจจะเปิดร้านชานมของตัวเองโดยที่ไม่ต้องมาเรียนที่ร้าน
ใช่ครับ ไม่ต้องเรียนที่ร้าน เรียนออนไลน์ครับเป็น Facebook กลุ่มปิด
โหโดยการซื้อวิดีโอไปเลย
ใช่ครับ
เรียนใน Facebook กลุ่มปิดนะฮะตอนนี้ขายไปแล้วเท่าไหร่สองร้อย
สองร้อยเจ็ดสิบ กว่า
ขายไปแล้วสองร้อยเจ็ดสิบกว่านะครับแล้วก็ขายคอร์สเท่าไหร่ครับน้องเอ๋
นักเรียน ขายคอร์สละ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับผม
ขายแค่เก้าร้อยเก้าสิบตอนนี้ขายไปแล้วสองร้อยเจ็ดสิบ ลูกค้าสองร้อยเจ็ดสิบคนนะครับแค่เก้าร้อยเก้าสิบได้สูตรชาไปถึงสี่สิบสูตรบอกวิธีการทำหมดเลย
สี่สิบ สูตร เริ่มตั้งแต่วิธีการต้ม
โห
การต้ม การชง แล้วก็ทุกเมนู แล้วก็เราก็จะมีบอกแหล่งวัตถุดิบ อุปกรณ์ต่างๆ
อืมสุดยอดเลยนะฮะแล้วตอนนี้นะครับอ่ามีลูกค้าที่ซื้อสูตรเราไปแล้วทำได้จริงๆมีไหมฮะ
ครับ มีครับ ก็มีรีวิวเข้ามา
โอ้
ให้ดูว่านักเรียนที่เรียนไปเป็นผลลัพธ์ยังไงบ้าง
ฮะ คือเรียกได้ว่าคนที่ซื้อสูตรเราไปเป็นแบบเรียนแบบวิดีโอ
ใช่ครับ
สามารถเอาไปต่อยอดเปิดร้านขายชาตัวเองได้ได้เลย
ใช่ครับ
แล้วลูกค้าเนี่ยมาจากที่ไหนบ้างครับ
ก็มาจากทั่วประเทศเลย
ทั่วประเทศเลย สองร้อยสี่สิบ คนนะฮะ ตอนนี้น้องน้องเอ๋ไม่ได้ขายอ่าไม่ได้ขายชาแบบส่งแล้วนะฮะอ๋อก็ยังขายอยู่แต่ว่า
ยังขายอยู่
ขายสูตรชาด้วย
ครับผม
ซึ่งโอ้สองเก้าร้อยเก้าสิบบาทคุ้มโคตรคุ้มเลยนะ คุ้มมากๆนะฮะ ตอนนี้ขายขายสูตรชานี่มาแล้วถึงเดือนหรือยังฮะ
ประมาณเดือน เดือนนิด ๆ อะครับ
เดือนนิดๆนะฮะ สร้างรายได้ประมาณ สองแสนเจ็ดหมื่น นะครับ อันนี้คือเป็นการเอาความรู้เอาสิ่งที่เรามีอยู่นะฮะ น้องเอ๋กับน้องพิมพ์นะฮะ เอาสิ่งที่มีอยู่เนี่ยนะครับ มาแปลอยู่ในรูปของอัดวิดีโอนะฮะ แล้วก็เอามาบรรจุเป็นคอร์สออนไลน์ แล้วก็ส่งขายนะฮะ อยู่ในรูป Facebook กลุ่มปิดนะครับ สร้างรายได้แล้วกว่า สองแสนเจ็ดหมื่น นะฮะ เดือนเดียวเองนะครับ เดือนนิดๆนะฮะ โอ้นะครับ จะบอกว่าการที่เรามีอะไรที่เราถนัดอยู่เนี่ยนะครับ เราสามารถเอามาทำเป็นคอร์สออนไลน์แล้วขายได้นะฮะ ซึ่งน้องเอกับน้องพิมพ์เนี่ยเป็นตัวอย่างที่ที่ดีมากๆของการที่เอาความถนัดที่ตัวเองมีอยู่มาแปลเป็นเงินในสภาวะที่คนเรียกว่าค้าขายกันลำบากมากขึ้นทำเป็นคอร์สออนไลน์เนี่ยขายดีมากขึ้นนะฮะ
ใช่ครับ
โอเคนะฮะ อ่ะบอกบอกเพื่อนๆหน่อยอ่าแบรนด์ชื่ออะไรแล้วก็เข้าไปในดูได้ยังไงนะฮะ
แบรนด์ของเราชื่อร้าน Fox Cha นะครับ
ฟอกชานะฮะ
เข้า ครับผม เข้าไปใน Facebook ครับ แล้วพิมพ์คำว่า Fox Milk Tea ครับผม
F O
F O X
F O X ชา
C H A
อ่า
ชา
ฟอกชานะฮะ
ครับผม M I L K Milk แล้วก็ T E A Milk Tea ครับผม
อื ม เดือนนี้ก็ตั้งเป้าหมายที่จะขายได้อีก หนึ่งพัน หนึ่งพัน คนนะฮะ ซึ่งเป็นเรื่องไม่ยากเลยนะฮะ เราจ่ายตังค์แค่ เก้าร้อยเก้าสิบ เนี่ย เพื่อเรียนรู้สูตรอะไรบางอย่างเพื่อเป็นอาชีพเนี่ยถือว่าคุ้มมากๆนะฮะ เพราะฉะนั้นใครอย่าลืมนะฮะ ทุกๆคนเนี่ยเรามีความถนัดเรามีของดีอะไรนะฮะ ก็เอาออกมาขายนะฮะ เป็นอะไรที่ไปมีประโยชน์สำหรับคนอื่นทำให้คนอื่นเนี่ย มีอะไรอะไรดีขึ้นเป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่งนะฮะ ก็เนาะวันนี้ก็เลยจะมาแชร์ให้ฟังว่าจริงๆเนี่ยน้องเอ๋น้องพิมพ์เนี่ยเข้าใจโลกออนไลน์นะฮะ ตามกระแสได้ทันสามารถทำคอร์สออนไลน์ แล้วก็ใช้โลกออนไลน์เนี่ยให้เป็นประโยชน์นะฮะ ใครที่บอกว่าเศรษฐกิจไม่ดีแต่พอเราเรียนรู้จนรู้สึกว่าเราสามารถเอาชนะเศรษฐกิจได้นะฮะ ใครที่มีของดีนะฮะ อยากจะทำคอร์สออนไลน์อะไรเงี้ย ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียเนาะที่ทำให้เราชนะโลก ชนะเศรษฐกิจในปัจจุบันนี้นะครับ